เป็น99เราเล่น99มาดีกว่าครับคืน
เฮ้นายถ้าเล่นถึง
อย่า เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
ปิดบอกเสียงบอกเสียงโทรทัศน์ก่อน
เฮ้นาย
บอกเดี๋ยวเราเสียงโทรทัศน์ก่อนเดี๋ยวเขาปิดเดี๋ยวเขาเก็บ
เฮ้นายแต่ถ้าเล่นถึงวันที่70นายนายที่นายได้เล่นถึงวันที่60อ่ะ จะให้แต่งหญิงเล่นโกกาเด้นแล้วกันถ้าอย่างเงี้ย
ถามจ้ะ ถามก็ว่าในบทมันกดหรือเปล่าแล้วที่บอกกดเลยนะ
ก็
แล้ว
ได้
ก็แค่มันโกก็แค่ไปไอ้เป๋ไอ้เป๋ไปเรื่อย
คืออะไรป้าเอาขาไปได้แต่คืออะไรป้า
เฮ้ย เฮ้ยแม่งไอ้กระต่ายเว้ย
คืออะไรป้าคือเล่นถึงวันที่7คือต้องให้เล่นถึงวันที่70
กระต่าย กระต่ายไอ้กระต่ายไอ้
มาฟังกฎก่อนเลยหนึ่งห้ามตาย แล้วก็อะไรป้า ห้ามแย่งของจากเพื่อน
มันก็แยกเขาอ่ะแค่ขโมย
ห้ามขโมยด้วย เนี่ยได้เล่นถึงวันที่60จะให้แต่งหญิงเล่นการเด้นเลยเนี่ย
โอ้ ย นั่นการ์เด้นเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
5 คน เราเลยฟังก่อนนะครับดูคืนเราจะแค่เป็นคาร์ด พ่อครัวครับเลยพ่อครัว
คือถ้าตายอ่ะ
มาก่อนเกียว
จะโดนบทลงโทษ
มาก่อนมาก่อน
อะไรถ้าเชื่อเนี่ย
เราเล่นคาร์ด เราเล่นคาร์ดที่ครับคืนคาร์ดขุดบุกหายักษ์ลูกคุณตี้นี้ไม่อิ่มไม่ใช่ดิอิ่มแน่นอน
คืออะไรป้านายชื่ออะไร
จัง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
อะไร นะ เมื่อกี้พูดใหม่ดิ
ไอ้มาน้องตัวตัวไม่ชัด ว่าคลิปนี้มันชั่วโมงว่ะ
อะไรนะ
เพราะว่าคลิปนี้ไปได้เป็นชั่วโมงได้ว่ะ
เฮ้ยนายชื่ออะไรนะ
อย่า
ฉันติดแด
เดี๋ยวโดนถ่ายมุงว่า เราจะไม่ดังก็เถอะ ไม่เราจะพัก เลย
จางเล่นอันนี้ป่ะ จาง
ไม่เกี่ยว วันนี้อยากถ่ายคลิปอ่ะ ไม่ได้แล้วคิวไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยกลับมาถ่ายคลิป ปรุงเลย เออกลัวแล้ววะ แต่ไปกินปุ๊บน่า ว่าจะตาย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 จะแลนจะแลนจะแลนแล้วจะแลนแล้วเดี๋ยวมองเทงเอาเด้อสู้เขาจะตายแล้วเด้อเขาจะตายแล้วเว้ย บ่แม่นี่
ถ้าตายจะให้โอกาสใหม่เนี่ย
คนที่ต่อไป เดี๋ยวผมบอกได้ว่าคนที่ต่อไปได้เป็นเครือเดนเออก็ my god Oh my god
ถ้าตามหนูอ่ะแบบจะให้แต่งหญิงมาเล่นการเด้นก่อนไง
นายก็แต่งหญิงไม่หยุดนะ นาย ก็ไปช่องแล้วก็ทำช่องเองสิเอาอะไรเนี่ย
เอ๊ะได้อะ อะไรนะ โดนมีดแทงนะ
อย่า
ตอนนี้ฉันใช้คาร์ดอะไรเปล่า
แล้วจะขับไปขายกิ่งเลย
จริงๆฉันใช้คาร์ด โฟ เกอร์ในชีวิตใน งานที่นาย
ฟอกเกอร์อะไรอะไรนี่
เน ไลน์
มัน
จำมาคุยก่อนเป็นนายที่นายเวอร์ชัน เป็นมาก็ที่ มี ศพในเมืองละ
เออว่าประมูลเดอะสเกลติ้งฉัน
อาจารย์ได้ก็ได้เป็นตัวเดิมใช่ปะ
เออเดี๋ยวปังซะทำถ่ายคลิปอยู่
ก็ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็มาเล่นคลิปก่อนก็ได้ปะ
เป็นชั่วโมงเดียวกว่าถ่ายเสร็จแล้วเดียว
ถ่ายไง
คือถ้าตายอุ้ยพูดว่าตายพูดตายปั๊บ คือตายปุ๊บจบคลิปปั๊บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นไปของฉันกลัวการเด่นกัน แล้วก็คุณครับเมื่อกี้ผมฆ่ากระต่ายไปกี่ตัวทุกคนลืมนับผมเนี่ย
15 ตัว
15 ตัวถ้ามันเกิน15นะเพื่อน มาดิถ้ามันเกิน15น้อง เพื่อนน้องผมเนี่ย อุ้ยมันประสาทเขียวเนี่ย
เอ๊ะจัง
ซอมบนูนะ
เกิน แค่นี้ก็ได้แล้วกัน
ซื้อดอกไม้
โอเค
สัตว์กระโปไม่เต้นดูป๊อปเอา
15 15เหรอ
5 ทีเหรอที่ถ่าย5 ทีเหรอแต่ว่าถ่ายไปแค่2 ที
เสียง
นะ
เสียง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 
ช่องคิวช่องไหนมีนี่คิว
แต่ช่องฉันก็มี พระรูปภาพซูเปอร์แมนแต่เข้าจะดิ
ออกมาเลยใช่แล้วใช่ไหม เออใช่ ในโกกันได้ผมมีมังกรนะมีเอสฟ็อก เอา ปุ่มแดงมาเลยมาไปไป
ซึ่ง
คน
เดี๋ยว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  เสียงอะไรจะเสียงอะไร
นะ
พูดดิ
คอนโด
ใช่
อีไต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  อีไต อย่าทำอะไรเอสฟ็อกไอ้ใจป้าป้าแต่คืน อย่าขัดขวางกันก็แก้วันแต่ต้องติดในป่านะอย่า ทำไมวะนี่อีกแล้วเนี่ย ว่าทำไมรู้สึกว่ามันเป็นปิงวะ
มันเป็นหนึ่งเนาะ ไอ้ติดฟันอ่ะ
อืมที่ดูวีทู
ปากอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวปากอะไรเนี่ย ปากอะไรอ่ะ
บุกมาวันเมื่อควร
ปากอะไร
มันเป็นผักกระจก
ที่ปากอะไร จู
เอ้ยไม่ได้คือ
เดี๋ยวฉันติดแดง
เดืองเดืองไปไกล พี่จะทำช่องใหม่ไป
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
มันดี แล้วช่องคิวไปไหนอ่ะ
แบตหมด
พี่ชาร์จแบตแล้วนะ ดูอยากเป็นพิธีกร สิอันดับคนทำช่องทูบาย อันดับหนึ่งเราเอง
เฮ้ย
ไม่มีความรู้อ่ะ เดี๋ยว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  เพิ่งโฆษณาเข้า โฆษณาเข้ามาวะเนี่ยดูเปิดทีวีทิ้งไว้โฆษณาเข้า เจ็บคอ เจ็บคอ ทวิตวักเบอร์บูม วิกวักเบอร์บูม อุ้ยจะมาภาษานี่กันดีกว่าเปิดเลยเอา ถ้าบุกภาษานี่ก็อยากว่าก็จะมาบุกตะ
เสียบเข้าไป
เอ้ยวันนี้ครับ
เสียบหน้า
ครับเชิญเยอะครับเชิญเยอะเข้าครับวันนี้ครับตัวครับเยอะไปครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับไปไปไปครับตัวนี้ครับตัวไปครับตัวนี้ครับฟ้าเด็กครับตัวนี้ครับฟ้าเด็กครับฟ้าไปดูนะครับตัวนี้ครับกระสุนบอลครับกระสุนบอลกระสุนบอล โอ้มันแคมป์วะที มือขวามือขวา ได้มาเจอจุดฝึกยัง ฝึกนับแรง ไอ้มาช่วยบอกบอกกันสิ ไอ้มาช่วยบอกก็คือชอบกันสิ มันเตอ อ้าว พวกเองตายจำขาดกันแล้วแหละ ดูดิ สตาร์ สตาร์ ตัว ไป โอ๊ย โอ๊ย
อะไรนะ
ตอนจะขาดแล้วแหละ เออ
อะไร
ไม่ได้เกิดตรงวะ กูว่าละ เอาดูนะ เออ อย่า แล้วมันจะไม่พอ หก ห้า อะไร อะไร ขอบคุณครับ นี่คุณดู ครับ ครับ ที่สุดใช่ไหมครับ บอก ทุกคนถามเดี๋ยวว่า ว่าแล้ว ไม่ใช่ ตรงนั้น
เดี๋ยว
สปอนเซอร์ สปอนเซอร์เข้า ไอ้ใช่ สปอนเซอร์เข้าได้
สปอนเซอร์ช่องเข้าใช่ปะ
เข้าหลังสปอนเซอร์ ใช่ ของสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เข้าช่อง
คนสปอนเซอร์เข้าช่องผมได้นะ
เข้าหลังเธอนะ
อย่าเข้าหลัง
ดึงขน ดึงขนไข่ ดึงขนทำไม ดึงขนอะไร
ไม่นะ ไม่มีขานเกณฑ์ จะเตือนคุณหิวก็พอ คุณ อ้า แครอท
จิ้ม จิ้ม
เฮ้ย เกล ช่องคิวล่ะ ช่องคิวก็มี ก็เป็นแบบ
จิ้มตูด ฉันติดแดง
ช่องติด อย่า อย่า ช่องมันติดเหลือง ติดเหลืองมันดีสังคมเรา เอาสิ ก็ทำค่ะ ชัด มันเหลืองไม่ดี ความช่วยเหลือรัฐบาล ต้องการความช่วยเหลือรัฐบาล จะแน่ แน่ คิดว่าจะแน่ตอนแรก แต่ตัวนี้ไม่แน่ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ โอ้ย ไปบุก ไปบุกแล้วครับ ไปบุก กลัวครับพี่ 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 ไป แบบเกือบปิดช่องแล้วเนี่ย เกือบปิดคลิปแล้วเนี่ย เล่นยาวเกมเนี่ย อีหาที่ความต้นไปตัวตัวไปเลย
เจ็บ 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 เจ็บ
กินนมครับ กินนมมันตกต่อ กินนม นม
หน่อย
กินนมครับ เอ้ย เอ้ย อย่า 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 น้ำมันนะครับทุกคน นะครับเด็ก โอ้ย